ยิ้มเปื่อย
ดูในน้ำมีอะไร
อ่ะฟังนะ
ๆยังเสียงตั้งอยู่
เสียงขึ้นก็ได้ แต่ว่าไม่ดูใน TikTok ไงไม่เห็นไม่ก็ถ่ายไว้ว่า มันชอบเล่นแบบนี้ไง อาจจะสนุกสนุกกับไปเขาใหญ่หรือเปล่า
แต่เราไม่ไม่ตื่น
เบิ้ง
ไป รามายณะก็ได้
นะ
โอ้
สวนน้ำรามายณะ มันมันมีสไลเดอร์เยอะ
อยู่ไหนอะลูก
ก็ไม่รู้ก็ไปเปิดดูสิมันจำจังหวัดไม่ได้
ย่าย่าเอาโค้กลง
เอาสร้างมา
เอาขวดโค้กลง
เออเดี๋ยวเปิดให้ดู
เนี่ยแต่ว่าจะยังกองเต็มโต๊ะอยู่
ทั้งมอนทั้งมอน
ใครบอกว่าแต่เต็มโต๊ะคลีคลีนี้แหละขอที่เจ้า ไอ้อันน่ะ เป็นไงอันที่นี่ที่ที่เมืองกาญเขาเป็นร่องแพแล้วก็มี มีสวนแบบเนี้ยสวนน้ำ
อ๋ออยู่พัทยา
ไหน
น่าจะอยู่พัทยา
ที่แม่ถ่ายให้ดูสวนน้ำที่มึที่กาญจนบุรีเป็นเป็น มันเป็นร่องแพด้วยแล้วก็มีแบบเขาอ้อมไว้สำหรับ
อ๋อสไลเดอร์
อืมเป็นสไลเดอร์
มันอันนี้เดียวเอง
ฮะ
อันนี้เดียวเอง
เหรอ
เออที่ไม่เปิดให้ดูสไลเดอร์เดียวเอง
ภาษาที่มัน
มันแค่ไม่กี่ที่แต่มันคือแม่น้ำแควนะ
เองก็ยังบอกว่าแกนี่
มันปรับแสง
ถ้าที่การที่การจะเป็นแม่น้ำแควหรือเปล่าลง
ย่ามันดูของหนูเนี่ย
สว่าง
ลงสไลเดอร์ปั๊บลงแม่น้ำเลยลูกไม่ลงสระน้ำนะ
มาทางนี้ก่อน
แต่เขาอาจจะมีตะข่ายไว้ข้างล่างอยู่
ก็ตอนนั้นเรามานะยังดีกว่านะ
เดี๋ยวผมภาษามือมาค่อยแจ้งดู
มีอะไรให้เล่นเยอะ
สนามอะไรนะ
มันอยู่ที่กล้องตรงไหน
รามายนะอยู่พัทยา
รามายนะหรือพัทยา
อืม
รามายนะ อ่าไป
อืม
เดี๋ยวจะพา
เฮ้ออะไร
ฮะ
รอบไหนหรือของนี้
ดูว่ารอบไหน
น้องตองมาได้รำเลย
เดี๋ยวแม่จะให้ดูตรงนี้ก่อน
ตองมันลงมาเอาไข่หรือเอาเพลือนี่แหละไปหาว่าก็อยากกินข้าวมันว่า มันลงมาแต่หาแต่มันได้ละ
ลำอะไรนะ
รามายนะ
เนี่ยเหรอ
อืม
บางให้ลงไปลงไปมามามา
เนี่ยรามายนะอยู่นี่
อ๋อนี่เหรอแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
มันอยากจะรำเหรอ
ก็ส่วนนั้นไงสวนโลกนะ
มันหนีจะเริ่มเยอะมันจะถึง
ไอ้ไข่
ไม่ได้อยู่ในประเทศหรอก
ช้าโทรนะ
มันอยู่ไหนเนี่ย
มันช้า
ไอเนี่ยไม่รู้อยู่ไหน
อ่ะเหมือนกัน
ลองลองทำเงินเลย
มายนะเหมือนกัน
รามายนะ
อืมอัปเดตล่าสุดแปดเดือนที่แล้วไหนดูดิ
อืมก็ ที่ ก็แสดงว่าอยู่ที่เดียวกัน
เออเออเออตามันก็
อ๋อแสดงว่านี่ก็ใช่เลยอะ
ไม่โดนเลยนะ เออคือโตมัน คือเขาเขาเขาเปิดเลย
แล้วมีอะไรเล่นเยอะมากอันเนี้ยน่าจะสนุกอันนี้นะ
อ๋ออยากไปรามายนะอ่ารามายนะก็รามายนะจะยากอะไรล่ะ
เอานี่เนี่ยไปไหว้ด้านโน้นดี
อืม อยู่
คือ
กว่า
พัทยา
ที่ไหนอ่ะ
ฮะ
พัทยา
พัทยา
ไปย่า
ทะเลอีกแล้ว
เอฟ อ่า
ตั๋วใบละห้าร้อย
น้ำมันไปไหว้ด้านโน้นดีกว่า
ถ้าจำไม่ผิดอะตั๋วใบละห้าร้อยกว่า
อ่า
ต่อคน
ก็แซว
มาแล้ว
ก็ดูราคาสิ
เบิกยก
โอ้ชาวบ้านเข้ามาแล้วบอกเดี๋ยวค่อยไปจัดผลไม้ก่อน
อืม
ออนไลน์ก็ได้
ก็คือจองง่ายจองล่วงหน้า
บาทนี้พี่น้อง ตังสิเหลือ
ที่
ไว้นะคะแปดเดือน
ได้บ่เนี่ย
ยกมาสิเลย
ที่แล้ว
ยกอะไร
ฮะ แบ่งผลไม้
ให้ชาวบ้านมายกไปนั่นยกศาลา
ยกตรงไหนสาระ
เอามาไว้ตรงตรงเต็นท์ ที่เต็นท์เก็บ
มันได้ผลได้ของแอนนะ
ไปบอกพ่อไป
เพราะว่าไปทางโน้นไม่มีที่นั่ง
มะพร้าวเก้าลูกบ่
ยามมาแล้ว
เอาเปลวมะพร้าวเก้าหน่วยนะเท่านั้นบ่
ถามพ่อพ่อจะไปหรือเปล่าเอาเมื่อกี้ไปไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อืมกับผลไม้ห้าร้อยของ
น้อยนี่สิ
ของภาษากับผลไม้ห้าร้อย
เออเอามาจ้ะทอดมากัน
พี่จะได้ไปแล้วไง
ฮะ
ดิ
ไป
แล้วตัวนี้เลย
ใช่ไปติดต่อข้างหน้าค่ะ
ได้อยู่
หนึ่งสอง
เดี๋ยวหอบจ้าเราจะตั้งไว้มองเด้อบัดนี้
สาม สามอันได้ไม่ใช่เพราะต้องใส่มะพร้าวเก้าหน่วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องบอกว่าต้องย้ายนี่ใหม่ไว้แถบโน้น
อืม
มะพร้าวนั้นยกไปจัดอยู่บนบอกมันหนักเลยจัด
ก่อนเรา ไปดื่มที่บ้านดีกว่าเนาะ
อืม
อยู่บน
เก้าหน่วยต้องยกไปบน
รำสิ
กี่ลูกแล้วนี่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายพ่อข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดผากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมที่สักกุนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สรรพ ทุกสัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นติดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อืม
กินกาแฟสิบซอง
<laughs>
กาแฟสิบซองแล้วเสื้อแดง ของใหญ่ๆต้องให้ช่างใหญ่กับเสือนะ อืม เพราะว่าบางทีฝนตกมาเนาะแดดร้อนนะคะ ใส่ถุงที่ลง
อะไรเอาก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว
อืม
ยังอันสุดท้ายมา
ใช่นู่น
แก้วอันนี้แก้วไข่ออกมา
ปูน
แก้วที่เออลุงซื้อ แถมไง
พื้นที่ใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะฮะ วันนี้เราจะมีข่าวดีนะวันนี้ ทางเอ่อ
ข่าวดี
ทางเราได้ทำการเชิญ เชิญเอ่อ ผู้นำกับชาวบ้านมา
อืม
ร่วมกันยก ศาลา
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาตั้งบุญตรงนี้ เราเคลียร์พื้นที่แล้ว ใช่ค่ะ
ลามุงลามุงอ่ะนี่นะคะ ยกเครื่องเสียง ก็กลัวฝนตกนะคะสิ
ลอยเลยเมื่อวานเต็นท์ลอยเลย เพราะว่าลมแรงเนาะ ใช่ค่ะ ก็น่าจะสามหลังแหละ ตรงนั้นช่างใหญ่จะเคลียร์พื้นที่ไว้ทำอย่างอื่น
เกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าแดง
เอาเอา
โอ้ พี่บอมจัดการหน่อยพี่
ไปดิ
จัดการหน่อย
ไปดิ
จัดการหน่อยเร็ว
เอ๊ะวันนี้กาแฟดีดทั้งวันเลยวันนี้ โอ้ดีดทั้งวันเลยนะวันนี้
สนุกนะนุกนะได้เล่นแล้วอ่ะ
โอ้ดีดี มีความสุขแล้ว กาแฟดีดแล้ว
ดีนะมันตั้ง
เดี๋ยวมันก็บุญก็กินเลย
จำไม่ได้ไงเสือให้ท่องไว้
ก็แปลกเลยนะ กาแฟดี เดี๋ยวได้กินกาแฟนะ
ได้ยินเสียงไหม
มาแล้วมิ้วมาแล้วมิ้วเรา
เขาใช้สมาธิสูง
เออม้วนสายแล้วก็เขียนมากดล็อกรอด้วย
มาทางนี้ อาการแปลกๆอาการแปลกๆแล้ววันนี้ รู้สึกว่าจะใส่หัวใส่เอว ดูเดินดูเดินเอวดูเอว
แฟนที่สองเหรอ
จังเลยวันนี้เป็นแล้วนะคะ
ไม่ได้กินกาแฟ กินผิดกินชาปันวันเนี้ย
เป็นอะไรแล้ว
กินชาเขียวปั่นเลย
เออ
ไม่น่าล่ะ
โอเปลี่ยนไปนะคะวันนี้
อุ้ย
เป็นเผือกขึ้น
มาแล้วไปซื้อเหล็กมาแล้ว
ก็เมื่อเช้านี่คือ
ช่วงหน้า
ประมาณนี้นะสี่ทุ่ม
เสร็จแล้วช่วยสะบัดบ๊อบหน่อยดิ
เดี๋ยวถ้าเกิดเราทำอย่างนี้เนี่ย มันจะสูงเกินไหมอันตรายเนาะ ต้องไว้ด้านข้างนะ ด้านข้างตัวนึงนะ ไม่สูงเกิน อันตรายสำหรับเด็ก เพราะเรามีเด็กอยู่ อันตรายอันตราย โอ้โอ้ย
อะไรอะเป็นอะไร
ปวดหัวกลับหัว
คิดว่าไปเดินชนอะไร
มันกลับหัวแล้วปวดหัว กลับหัวปวดหัว
กลับหัวที่อยู่ไงเครื่องเสียง มาแล้วคุณนาย
อ้าวมาแล้วก็มายกลำโพงนะครับมา ไอ้คนส่ง
เอา
ไปก่อนได้ปะ
ไอ้วุฒอยากได้ไอ้วุฒ